ยังตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของเสี่ยแป้ง นาโหนดค่ะแน่นอนว่าณตอนนี้ทางครอบครัวเองวันนี้เห็นบอกว่าไปพบกับคุณธนกิจนะไปร้องขอความเป็นธรรมในคดีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคดีของพี่ชายของเสี่ยแป้งที่ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะเกี่ยวข้องกับการช่วยเสี่ยแป้งในหลบหนีด้วย
ครับ
รวมไปถึงวันนี้มีข้อมูลเห็นบอกว่าเพื่อนสนิทเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลของเสี่ยแป้งตอนที่อยู่ในเรือนจำบอกว่าเสี่ยแป้งนี่จะขอตายเหรอคุณยุคน
นั่นคุณผู้ชมครับคืองี้คือทวนคุณผู้ชมก่อนนะคือทุกทุกวันเนี่ยคนอ่านใจแป้งหมด
ค่ะ
นะอาทิตย์ที่แล้วคุยกับนักข่าวคุณสวัยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็คุยกับคนที่คิดว่าจะมีความใกล้ชิดกับแป้งแม้กระทั่งทนายเนี่ย บอกว่าแป้งเนี่ยใจนักเลง
ค่ะ
คำไหนคำนั้น
อืม
ยื่นข้อเรียกร้องออกมาเจ็ดข้อ
ค่ะ
ถ้าทำตามที่แป้งว่าแล้วเขารู้สึกได้รับความเป็นธรรมเขาจะมอบตัว
ค่ะ
อันนั้นคือสัปดาห์ที่แล้ว แต่พอมาสัปดาห์นี้เมื่อกี้เนี่ยคุยกับทนายเดชาก็บอกว่าทนายเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีทางมอบตัว
ค่ะ
นะหนีไปแล้วก็หนีไปอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคุณผู้ชมเพื่อนสนิทมาอีกคนหนึ่งนี่คือเพื่อนแป้งนะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่าแป้งเนี่ยยอมตายแน่นอน
ค่ะ
เพื่อต่อสู้กับความเป็นธรรมนะครับพูดแบบนี้ก็หมายความว่าจะมอบหรือไม่มอบตัวอ่ะมาดูกันนะฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้นักข่าวของเราเดินทางไปพบกับนายสืบศักดิ์แสงจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปี
อัน คือนั้น มันเดียว
คนนี้เป็นทั้งเพื่อนแป้งแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาที่โดนตำรวจเนี่ย
คือ ปิดเอาไว้
แจ้งข้อกล่าวหาว่าช่วยแป้ง
ที่
หลังเหตุการณ์ปะทะ
เรา
แล้วก็มีข้อมูลนะฮะว่าเป็นบุคคลที่ขับรถเก๋งวีออส
ไม่ไม่ไม่แล้วมัน
คันที่พาแป้งเนี่ยหลบหนี
ไม่
ก่อนที่ทางเจ้าตัวจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ประตู
แล้วก็ประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
โอ้ยไปกันติ้ง
สืบศักดิ์บอกนะครับว่าส่วนตัวรู้จักกับแป้งแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันก่อนที่แป้งจะโดนจับก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกันโดยตลอดยอมรับนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นบุคคลที่พาแป้งเนี่ยหลบหนีตนเองมีหลักฐานพร้อมสู้กันไปตามคดี
ตีมันเล็ก
ยืนยันนะว่าวันเกิดเหตุในช่วงที่แป้งหลบหนีตนเองก็อยู่บริเวณละแวกแถวบ้านก็ขับรถไปขับรถมารวมถึงได้ไปอยู่ในส่วนของบ้านเจ้านายหรือธนงศักดิ์หรือว่าในหัวต้อที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันนะครับตนเองมีหลักฐานกล้องวงจรปิดช่วงที่อยู่บ้านของนายหัวทุกอย่างอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมดคุณผู้ชมตามดีๆนะคดีนี้มันมีทั้งเสียแล้วก็มีทั้งในหัวนายสืบศักดิ์บอกนะฮะว่าทราบเรื่องดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแป้งออกมาเพราะอะไรเพราะตนได้มีโอกาสไปเยี่ยมแป้งในขณะที่ถูกจำคุกทางแป้งมักจะพูดแล้วก็ระบายอารมณ์ความรู้สึกมาโดยตลอดพร้อมกับเล่าถึงเรื่องราวที่เขาต้องติดคุกสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากตามที่เขาพูดในคลิปหมดเลยก็คือเรื่องของจรวดกับอัยการบอใบไม้ซึ่งตนเองก็ทำให้ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวมาก่อนนะครับและก็ไม่รู้ว่าบุคคลที่จับกุมนายจรวดไปก็คือตำรวจเขามาทราบภายหลังแล้วก็รู้สึกตกใจด้วยครับ
ตัวของคุณสืบศักดิ์บอกด้วยนะคะบอกว่าแป้งเนี่ยพูดตลอดว่าไม่อยากอยู่ในเรือนจำถ้าไม่ได้ออกมาสู้กับความยุติธรรมที่โลกภายนอกเขาบอกจะผูกคอตายในเรือนจำคุณผู้ชมเพราะว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่ถูกหลอกให้ไปชิงตัวประกัน บางครั้งที่ทางเสี่ยแป้งเองเคยฝากบอกเพื่อนๆบอกว่าให้มารับศพจากเรือนจำกลับไปนะเพราะไม่อยากมีชีวิตอยู่พอตนเองได้ยินแบบนั้นในฐานะเพื่อนก็อดสงสารเขาไม่ได้แต่สิ่งที่เพื่อนคนหนึ่งจะทำได้ก็คือการจับบ่าแล้วก็ปลอบใจค่ะ
ไม่อยากอยู่เลยคือมันมีมันมีพวกขอตาย
พูดเรื่องนี้มาตลอด
คือแต่คือเรื่องความตายก็คือจะเร่งตลอดว่า
อืม
ไม่ไม่มาหลับจบลบกันเลยไม่นานเลยครับ
อืมคือกดดันเรื่องนี้มาตลอด
ก็ได้เรื่องนี้มาคือแต่ตลอดคือไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากอยู่แล้วครับ
ครับ
อืมเราเองได้ให้กำลังใจได้แกปันผือมั่งในช่วงที่แกแบบตัดพ้อว่าแกอยากตายแล้ว
ตอนตอนนั้นอ่า
ก็จับบาจับบาจับมือว่าตุนกิจว่าทุกอย่างกระบวนการกฎหมายมันก็น่าจะมีช่องว่างให้ในเดินทางมั่งมันนั่นแหละปูนน้อย
นักข่าวเลยถามคุณสืบศักดิ์นะคะว่าหลังจากนี้เสี่ยแป้งจะออกมามอบตัวหรือไม่ตนเองในฐานะเพื่อนก็ไม่สามารถพูดได้หรือจะไปตัดสินใจแทนเขาก็ไม่ได้เหมือนกันมองว่าเสี่ยแป้งก็โตแล้วนะคะคิดอะไรจะทำอะไรก็ให้คิดดีๆแล้วก็รอบคอบมากกว่าเดิมค่ะ
คือรักษาสุขภาพ อันนี้แล้วก็ คือคิดได้ทำไรก็ให้หลอกผมมาว่าเดิม เพราะว่าที่ผ่านมา เปื่อนออกปากแต่มาตึงกลายเป็นว่าข้าวคือข้าวตัวถูกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไร
ใช่ใช่
จนจนแต่ว่า ไอ้หมอบตัวปีไว้นะ
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดคิดเต้นมันไม่ได้
อ่า
คืออยากให้มันเป็นคนคิดเองเพราะว่าอายุมากแล้วอายุก็คือเกือบสี่สิบแล้วก็แต่สุดท้ายเลยก็กว่าว่าอันนั้นแหละรักษาเนี่ยรักษาตัวให้ดีตุลานี้
เพื่อนแป้งบอกกันนะครับว่าตอนนี้ทำได้แค่ส่งความห่วงใยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งและสิ่งที่เขาทุกข์อยู่ทุกวันนี้มันก็เกิดมาจากเรื่องของเพื่อนและก็คนอื่นเป็นหลักไม่ใช่เรื่องของแป้งโดยตรงนะครับ